ครับ สวัสดีครับช่องมหาเฮง ม่วนชื่น มื้อนี้มาตามตาแสงทองครับแอดมินมีโอกาสเดินทางผ่านบ้านเพิ่นครับเลยแวะครับเพิ่นเลยเว้าเกี่ยวกับความฝันเกี่ยวกับแนวทางเสี่ยงโชคให้สู่ฟังครับก็เพิ่นไปร่วมงานดอนปู่ตาครับ วันที่25ครับที่ผ่านมารถเพิ่นไปชนครับกับรถผู้มาร่วมงานนำกันแหละครับเพิ่นก็เลยว่าห่วยสิให้โชคมั้งเพิ่นว่ารถเพิ่นนี่ชนน้ำใดนี่ออกยามนั้นครับ ชนทีไรออกทีนั้นครับชนสามเทียสี่เทียแล้ว ก็ออกทุกเทียครับก็ไปเบิ่งว่าเพิ่นเลขเพิ่นรถเลขรถเพิ่นตัวใดครับ ไปรับชมรับฟังนำกันครับ
มาเบิ่งเลขหมายเลขรถ
อ่า
แต่ว่า489
อ่า
489
แต่ว่ารถคันนี้สัมปทามันชนหยังมันก็ออกนะ
อ่า
โอ้ขั้นนี้บ่พ่อ
คันนี้แล้ว
สุเทียนี่บ่พลาดจักเทีย
ตามดีๆ
บ่พลาดจักเที่
แม่นบ่
ท่านผู้ชมค่ะเว้ย
ยนี่แต่ว่าชนหยังนี่ออกรถ
เออ
งวดมาที่แรกก็มันเป็นเสียดลักประป่าเขา
ครับ
ก็ออกคุณอันหมายเลขท่านได้ออกมา
เอากุญแจ เอากุญแจ
พวงกุญแจ
แล้ว
85ออกเลย
โอ้
งวดที่สองก็ไปชนครับอันรถซาเล้ง
อืม
เขาจอดไว้นะเจ้าของก็
<laughs>
เขาก็มาอยู่ของน้องเคยก็จะออกพอดี
พอดีก็ไปหัวอันขั้นแฮนมันน่ะแฮนซาเล้งน่ะมาต่ำเขาทั้งหน้าน่ะ
เออ ครับผมฮะเตีย
ต่ำเขาทั้งหน้าก็ออกเก้าออก89เลย
อืมงวดน่ะเตีย
ออกเต็มๆเลย
ได้20,000 อยู่อ่ะ
เต็มเลย
งวดนี้ก็มาส้นอีกนี่งวดนี้ให้โชคอีกแน่ก็ใครได้บอกปู่โอ้ยปู่เพิ่นสิให้ตัวนี้บ่ว่าซั่น
เออเออมา
เพิ่นก็ดังเพิ่นว่าตัวนี้มั้งเลขมันสิเข้ากันกับรถเลขสองคันนี่มันเข้ากันนะนั่น 9800อัน
อืมอืม
เพิ่นให้
นี้มันเป็น489
68เนาะเพิ่นให้86ก็สิหันมาเป็นเก้าซั่นข่อยว่า
เออเนาะ86อืม
86มันจะเป็น89บ่เลขล่างแต่ว่าออกล่างเด้อเลข
เออ
ขัน
รถคัน
ส่วนมาก
มาเป็นส่วนมากบ่
ออกตารางตลอด
เออ
ปีนั้นแฮงออกดูเนาะแต่ว่าซื้อบ่ได้เด้ปีในหลวง
ส่วนมากสิลงล่างบ่พ่อ
ล่างตลอดบ่ขึ้นบนจักเที่ย
โอ
ปีในหลวงเพิ่นตาย
้
งวดอันนายหลวงตายไหมฝันว่ารถเสีย เขามาลากรถว่าซั่นเพิ่นเลยไปแจ้งตำรวจตำรวจว่าหมายเลขบ้านเจ้าตัวใด
อืม
291ว่าซั่น
อืม
มันออก291อีหลีเลขบ้านนี่
อืม
แต่ว่าเลขบ้านมันเป็น192 ว่าบอกตำรวจว่า291ว่าแต่มันออก91
บ่ ออกตด <laughs>
บ้านนี้อันนี้ก็ออกบ้านนี่เลขล่างบ้านนี่
อ่า
89
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยเตีย
ออกทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ
แต่ส่วนมาก้เลขรถเฮาสิออกล่างบ่พ่อ
ขั้นนี้ออกล่างตลอดนี่
เออ
ติดต่อกัน3งวดเลยนี่3 งวดซ้อนๆเลย
อืม อืม
98 98ล่าง2 งวดแล้วบาดนี้9บาดนี้
ครับ
89บาดนี้ล่างอีก
เออ
ล่างอีกเนาะ
โอ
มันกลับ3งวดติดกันเลยที่นี่
้
ปีในหลวงมันตายออกดูหลาย
ปีในหลวงตายน่ะ
อืม
แต่ว่าซื้อบ่ได้
ซื้อก็ซื้อบ่ได้หลายซื้อได้เท่าละ4,000 5,000 เขาบ่ขายแหม
ครับผม อืม
งวดนั้นถึงขายก็โอ้ยได้หลาย
อืม
แต่ว่าหลายงวดแล้วล่ะเพิ่นให้หลายเที่ยแล้วนี่เลขรถคันนี้แต่ว่า
น่ะ
ออกยามใดถือรถ
อืม
วันนั้นก็มันไปส้นรถซาเล้งนั่นก็บ่แม่นส้นแฮงดอกมันลอยๆลอยๆไปนะเจ้าของก็สิจอดเพราะเจ้าของ
ครับผม
น้องเคยก็เสียรถออกเขาจอด
น้องเคยก็สิเอารถออกซาเล้งแฮนมันเลยมาต่ำเขาข้างหน้า
อืม
มันก็ออก89เต็มๆแล้ว
ครับผม
อืม
งวดนี้ก็สาธุให้เป็นจังบุญเนี่ย
บัดนี้อัน
แต่ว่าสิซื้ออยู่เพราะ
<laughs>
บัดนี้จอด
ว่ามันบ่เคยตั๋วจักเที่ย
อยู่ซื่อๆเด้แต่ว่าปีที่แล้วหั่นบ่ฮึ แต่กี้บ่ทันได้เฮ็ดหม้องนี้ดอก ไปจอดอยู่ข้างเรือน
มันก็ออก
แม่ลูกหนึ่งเขายามมื้อเช้านี่จอดไว้จังซี่ล่ะนี่เปิดเองเด้นี่
ไฟเตี้ย
ไฟเปิดอันนี้ล่ะนี่
<laughs>
มันก็เดียวมันสิค่อยแอดออกแอดเข้า
โอ้โอ้โอ้
ตีห้านี่
อืม
อืม
เอิ้นเท้าเท้าจะเปิดรถบ่เขาบ่ได้เปิดซั่นเพิ่นก็นอน
<laughs>
มันมาเบิ่งตัวนี้บัดนี้
ครับ
19บ่
โอ
งวดน่ะ
้
อ๋อ
ไม้
719
ไม้เลขบัดนี้โคดมันเตี้ย
เนี่ย หมายเลข
เออไม้เลขโคดครับ
719บ่791เนี่ย
791ออกคือเรา
อืม
ก็บ่ได้ซื้อ
อืม
<laughs> โชคดูรถคันนี้แต่ว่ามันหนังต่ำมันหนังต่ำดูโชคดู
อืม อืม
<laughs> ต่ำดูแต่โชคดูต่ำมันไหลออกย่ำนั่น
นั่นท่านผู้ชมเป็นแนวทางค่ะ
อืม ชนเมื่อไหร่ ออกงวดนั้น
เออ
ชนงวดไหน
ส้นตะวันส้นออกรถ
<laughs> อ่า
แล้ว
ไปเบิ่งคอมเมนต์อยู่มื้อนั้น
พ่อแม่นว่าน่ะยังก่อนมาบุญมาบ่บุญมาเพิ่นว่า
ว่า ไป
เออ
บุญมาพารวยเห็นไหม
ครับ
อันแต่ว่ารถคันนี้แต่ว่าต่ำย่ำใดออกรถเพิ่นว่าแต่
คนบ้านแดง
<laughs>
ย่ำใดเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็ขี่ไปต่ำรถว่าซั่นว่า เพิ่นว่าตลกนะ
เออ
เอาสาธุเด้อเท่าเฮาทุกคน
เออ เอา ครับ
มักเสียงดวงก็ลองเสียงเบิ่ง 89เด้อ489เลข3
อ่า
เบิ่งอยู่มื้อนั้นว่า
ตัวแต่ว่าส่วนมันออกล่างล่ะ
ไปถาม
ครับ
แม่น
แอดมินไปถามตาแสงทองอีกแน่เพิ่นฝันไป
ผม <laughs>
อ่านคอมเมนต์มึง
เขาเจ้าก็ติดตามดีอยู่ดอก
ครับผม
เขาเจ้าก็อยากคือว่าเนาะคนเฮามันสายบุญทุกคนเฮาก็อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไป
อืม ครับผมจักมันสิ จักมันสิมาตัวใดเนาะพ่อเนาะ
จักมันสิมาตัวใดผู้เว้าอยู่นี่ก็บ่ฮู้คือกัน
เออ เออ
เฮาก็เสี่ยงเบิ่ง
อันตะ บ่
แนวทางผู้คิดฮอดคิดถึงเฮาก็มี
เป็นแนวทางไปให้มันค่ามันเข้ามันก็
เออ
ดีไปเนาะ อันบ่เข้าเฮาก็
อืม
จะว่ากันมันสิธรรมดาก็กล้าได้กล้าเสีย
ครับผม
อันเฮาบ่กล้าเล่น มันก็บ่ได้อันเฮากล้าเล่นมันก็ได้เล่นหลายก็ได้หลายเล่นน้อยก็ได้น้อย
อืม ครับผม
คันบ่ถือก็จมไป
อืมอืม
<laughs>
ที่เนี่ยส่วนมากมาลางเนาะ
ครับมาลางบ่ต้องไปเล่นบนเลยรถคันนี้มันออกที่หาเที่ยนี่มีแตารางตลอด
เออ อืม
ออกล่างตลอดบ่ขึ้นบนจักเที่ย
ต่อกันก็เคยมีเนาะพ่อ
ต่อกัน3งวดก็เคยมีนี่
ต่อกันสามงวดเลยค่ะท่านผู้ชม
3 งวดนี่บ่แม่นว่าข้ามงวดเด้ต่อกันเลยนี่3 งวดนี่เนี่ย
อืม ครับผม
ปีนั้นปีมันค่ะ
ปีในหลวงตายน่ะ
โอ
ออ้กเลยนี่ 98 98ล่างคือเก่าบัตรคัดบัตรที่3นี่
ออกแล้วออกอีก
บัดที่แรกนี่มันสิออก89 89สองเที่ย
อืม
บัดที่สามมันลบขึ้นมาเป็น98บัดนี้
อืม
ล่างคือเก่า
อืม
ต่อกันเลย
ครับ เอาดู
ถ้าว่างวดนี้จังไดก็สิเสี่ยงเบิ่งอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเคยให้โชคอยู่
อืม
เนี่ยแม่นจังไดก็เฮา
มักกับมักตัว89นี่มันบ่อ๋อ
ตัว 89นี่ล่ะ เพราะว่า
อืม
หลวงปู่ วัดดอนปู่ตาเพิ่นก็ให้มา
ครับ
86ถึง68เนาะ
ครับผม
นั่นล่ะมันก็ค่าเป็นเลข6ค่ามันเป็นเลข9ลงมานะ
กลับลงมาติมันก็ซ้ำตัวเดียวกันนี่เนาะ
แม่นบ่ล่ะมันก็เลย มันก็ตัวเดียวกัน
อืม
ลองเสี่ยงเบิ่ง
ครับผม
แม่นจังไดก็สิเล่นอยู่นะเพราะว่าเลขตัวนี้เพิ่นก็หลวงพ่อเพิ่นก็มาตรงกันหลายตัวอยู่หลายหม่องอยู่
ครับ ครับผม ครับผม
วัดอีหยังอีกเพิ่นให้มาก็89
อืม
อืม
เพิ่นให้มา ล่าง89
ล่างเพิ่นเน้นล่างเลยเนาะ
ล่างพร้อมบ่พ่อ
ล่างเพิ่นฟันธงว่าซั่น89 ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมอืมครับผม
เบิ่งคลิปเบิ่งในคลิปว่า
ครับผมครับผมอาจสิมาได้เนาะอาจสิเป็นไปได้
เพิ่นให้งว
เพราะว่า
ดนั้นเพิ่นก็ให้6เพิ่นให้661ว่าซั่นเพิ่นว่าให้
อืม
โอ้
661ออกก็ออก3ตัว งวดนี้เพิ่นให้ล่าง89ว่าซั่น
โอ้
เดียวมา89
อืม หลวงพ่อที่ว่าให้661
เพิ่นเดียวมา
อืม
งวดว่าหันติให้สามตัว แต่งวดนี้เพิ่นให้89
เพิ่นให้89แต่ว่าเพิ่นก็ให้หลายตัวอยู่ดอก
ครับ
3-4ตัวอยู่แต่ว่าตัว89ก็มีนะติดมานำเขาอยู่
อาๆ กันก็มาตามกับเลขเราพอดีเนาะ
เพิ่นเขียนไว้หมดตัวเพิ่น
เลข
เพิ่นวงเล็บไปพร้อมเด้
จง
โอ้ครับเพิ่นเน้นเลยติ
89 นี่เน้น
เน้นล่างพร้อม
เน้นล่าง
บ่แน่เดะพ่อเพราะว่านี่ จักหน่อยก็5ธันวานี่
แม่น
บ่แน่เดะแม่นบ่
แม่น
เลขในหลวงเรา
อืมแม่นอยู่เลขของ
5 ธันวาเดะ
เลข89เพิ่นมา
<laughs> บ่แน่เดะครับ
จังว่าก็ลองเบิ่ง สิลองอยู่ละงวดนี้ก็
<laughs> เออ
มันลองทุกงวดนั่นล่ะแม่นว่ามันบ่ถือกันเล่นทุกงวด
เออ แต่งวดนี้มันพิเศษแหน่นิดหน่อย
มันแนวเฮามักเนาะ
ครับผม
แนวเฮามัก
พิเศษแหน่
ตัวใดเฮามักเฮาก็เน้นสูงแหน่จักหน่อย
เออ ครับผม
ตัวใดเฮาบ่มักเฮาก็ลองว่าเอาทุนเฮาคืนจังซี่นะ
ครับผม
<laughs>
ไปจุดธูปขอต้นไม้ก็
ก็ได้ก็พอจุดธูปขอต้นไม้
เห็นชัดเจนเลยเนาะเศรษฐีวินสัน
นี่ล่ะ
เศรษฐี
อยู่บ้านนี่เนาะ
อยู่บ้านของตา
อืม
เห็นคักอยู่นี่เห็น
แสงทอง ค่ะ
ขอที่แรกจนเอิ้นเมียมาเบิ่งเฒ่าๆๆว่าซั่น
ยามคืนบ่ขอ
มาเบิ่งแม่มื้อเช้า
โอ้ขอยามเช้าจุดธูปขอ
ขอแล้วยามมื้อคืนก็ขอแล้วยามมื้อเช้ามันจังเห็นหุงเนาะ
อืม
มาเบิ่งเอาหดน้ำให้นะ
ครับผม
ก็เลยเอ้า นี่ตัวมื้อวานคือบ่เห็นว่าซั่น
โอ้
หาเบิ่งเบิดเด้ มารถ6 5อยู่ใต้นี่เอ้ามางามแต่หานี่ว่าซั่นนี่มันสายตาเจ้าของมันมักไปจังซั่นซื่อๆ
อืม
เห็นงามอีหลีเอามาย้ายเอิ้นย้ายนี่มาเบิ่งนำ
อืม
มันก็เป็น6 5นะแต่แม่นนั่น
อืม
นี่แม่นมันสิขึ้นไล่ขึ้น5 6ไปจังซี่บ่
6556บ่ติ
ไล่เอากลับเอาเนาะมันมีทั้งถ้ามันเข้าว่า
อืม ปกติเราบ่เห็นเนาะใบ
บ่
นี่สิบ่เห็น
เห็น
เลยไปจุดธูปขอ
มันก็เห็นนี่แหม
อืม
ทุกงวดก็ขอดิ
บ่
รดน้ำให้ทุกมื้อซุเว้นก็บอกแน่เป็นหยังให้โชคให้ลาภแน่เป็นหยังว่าซั่น
ที่หาคำที่30ค่อยขอกันอีก
มันให้
เพราะว่า
อืม
บาดนี้มันมือนั่นมือบาง3-4 มือนี่แก้มแก้มนี่
มุมนี้เลยเหรอติค่ะ
โอ้ยนี่แล้วนี่ บ่เคยเห็นจักเที่ยดินี่ขอทุกงวดแต่ว่าบ่เห็นออก
ต้นนี้ยังพ่อ
ต้นหยังก็คือเฒ่า
เฮ็ดตีว่าสัน
เศรษฐีวิสัน
ตีว่าสัน
นั่นล่ะเศรษฐีเพิ่นให้โชคคือกัน้
โอ เห็นชัดได้บ่พ่อ
นั่นน่ะเห็นบ่
เห็นยักษ์ๆอยู่
มันยักษ์ๆเนาะ
มันมาทางนี้มาทางนี้สิเห็นเต็มเลยมาทางนี้
ลองดูสิท่านผู้ชม
ข้างทางบ่
อ๋อ
เศรษฐีวิสันค่ะ
เห็นบ่ในกล่องเจ้าเห็นในกล่องเห็นบ่
โอ้เป็นตัวเลขลาดฟ้าเลย
เห็นอยู่ดิล่ะนี่แม่นี่แม่นี่แม่
อืม
เห็นบ่
เลข5ครับ
เลข5เนี่ย
อืม
อยู่เทิงตะกี้หกงามงามนี่หก
เดี๋ยว
อืม
อันนี้มันอยากเลือบแน่แล้วมันหลายเป็นอาทิตย์แล้วมันออกมา
มุม
เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวไปได้พี่ซัดอยู่เลยอ่ะ
ชัดเลยบ่แม่
อืม
นี่ยังเห็นชัดอยู่หัวหานี่
ครับ
ถ้าว่าหกจะนั่นแน่จักหน่อยตะกี้ออกแกม มันสิเป็นหาหกหกหาต้นนั่นล่ะ
อืม
แน่นอนเลยมันไปคือว่า
แต่ที่แน่ๆเมื่อเห็นพ่อเห็นที่แรกคือเห็นชัดเจนเลยเนาะ
เห็นชัดเจนเลยเห็นหกหกห้า
มื้อใดแม่เบิ่งอัน
นี่หายังแกมอยู่จน
มื้อที่26มื้อใดแม่เบิ่งอยู่อัน จะไปติดตามอยู่บ้านไปขามเกาะ ไปขามเกาะกับปูตานั่นฟัง
<laughs>
มันก็เป็นตาย้านเนาะบ่กล้า
อืม จุดธูปติจุดธูปขวาติพ่อ
แม่กินไหม
ขอ อันทูบ16 ดอกมือนั้นได้ออก
โอ้
จุดธูป 16 ดอกค่ะ
บ่วัน มื้อวันที่30เนี่ยจังสิขออีก
<laughs>
ที่30 เพราะว่า
โปรดภาย FC นำเด้อเจ้าแม่เศรษฐีวิ
อืม
นี่
สัน
มือนั้นรถดีเสียดกันกะ คือไปเอาหวยพอดี
ไป
อืม
ไหว้ปู่นั่นล่ะขอพรปู่นั่น
หวยปูน่ะ วันนี้เป็นรถนั่นไฟท้ายเขา
อืม
ถอย
ต้น
เสีย
ไปเป็นทางนี้แหละไปเสียดนี่
มากเลยค่ะท่านผู้ชม
เสียดไฟท้ายของเขากับ
เพิ่นนั่น
อืม
เพิ่นเมตตามากแล้วมื้อนี้
ฟันมาแล้วครับตาแสงทองอืม
เขาก็เลยลืมจวดจ้าคิดฮอดเราแน่ว่าซั่น
ครับ ความชอบส่วนตัวเพิ่นครับ
เอาเด้อ
บอก FC เลยว่า
บอก FC ทุกคน อันจากเสียงเบิงทะเบียนรถนี่ล่ะมันส้นกันเมื่อนั้นเมื่อไปเอาเลขวันที่25น่ะ ดอนผู้ตา
อืม
ถอยออกมามันได้เสียดกัน
อืม
กับรถข้าเจ้ารถข้าเจ้ากะ
ครับ
9800อันนี้มัน489นะเด็กมันก็เข้ากันอยู่
ครับผม
กะแต่ว่ารถคันนี้ย่ำใดมันก็ออกนะมันต่ำย่ำใดมันก็ออกถ้าเก่า
อ่า
บาดนี้เพิ่นก็สิบ่ให้อีกอยู่บ่ให้โชคให้ลาภอยู่บ่
อืม อ่า
เคยให้นี่ละ489 เลขล่างก็56เด้อออกอยู่ต้นไม้ต้นดอกไม้อยู่นี่
อ่า ครับอยู่เฮียน
ต้นนี้ยังก็ล่ะ
เศรษฐี
ต้นเศรษฐีพระสันบ่
สีวินสัน วินสัน
นี่ละขอเพิ่นงวดนี้เพิ่นหัวก็ออกให้เห็น
ครับผม
มันออกเป็นออกอยู่เทิงเป็นเลขอยู่เทิงเป็น6อยู่ใต้ปัญหา
ครับ
แต่ว่ามันสิออก56หรือ65นี่ละกลับกันเอา
อืม
ลองเบิ่งครับเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮา
ครับผู้ใดมักนำก็ตามเนาะ
ผู้ใดมากก็ซื้อ
ครับผม
ลองเบิ่งเสียงเบิ่งถ้ามันออกมากะ ถือฉันซื้อหน่อยก็ได้หน่อยซื้อหลายได้หลาย
<laughs> แน่ เออ
อันถือแล้วก็อย่าลืม
อย่า
โทรมาเล่นน้ำเนี่ย <laughs> เบอร์โทรก็
เออ
เอา จัดไป
เพิ่นเขียนให้อยู่บ่เบอร์โทร <laughs> บ่เอาละ
เออแล้วแต่
<laughs> ก็ติดตามกันเลยครับติดตาม
เดี๋ยว ติดตามมานำกัน
ติดตามน้ำมัน
น้ำ
มหา
มา
หมาเฮงผ้ามวลนี่ละ
เฮงกันแหละ
ครับผม
จ้า
เพิ่นก็มาเฮียนนะเดี๋ยวนี้
ครับผม
เพิ่นก็มาเรื่อยมันมา
อืม
ทำข่าวอยู่บ่เศร้าดอกเพิ่น
มา
เป็นสายบุญนำกัน
ติดตามครับ FC เพิ่นบอกให้ตาม
FC เพิ่นหามันนั่นอันนี้เขาทั้งดอนผู้ตาเพิ่นเป็นคนบุญตัว
ครับผม
หาเงินหาทองเพิ่นผู้ใดอยากทำบุญนำเพิ่นก็ออกเด้อ
อืม <laughs> เออ
เพิ่นก็เอาไป ให้ดอนผู้ตาตลอดนั่นล่ะเพิ่นบ่เอาไว้ดอก
เออ เออ
เพิ่นเอาไปถวาย
วันนี้เห็นสิได้ไลฟ์บ่
เออ
เห็นไปถวายเรื่อยอยู่
ครับ
อ่า
ผู้ใดออกมาเพิ่นก็อ่านรายชื่อฟังนำอยู่
ผม
ออกมาแต่ทางนอกทางหน้าทางไกลทางใกล้ก็ได้เพิ่นก็ออกชื่อให้อ่านให้
<laughs> อืม
อ่านในอันนี้ล่ะ YouTube นี่ล่ะ
ไปไหว้เพิ่นมื้อนึงบัดนี้เกือบเสีย
<laughs> เออ
หาไส
ธรรมดา
ก็บ่มีแต่ว่าเพิ่นของเพิ่นเพิ่นเขียนชื่อไว้
ไปไหว้งวดนั้นเกือบเสียแหม
อ่า
ได้ตีนเป้ามาบ้านบ่กล้าเอาของเขา
<laughs>
ไปเมืองวันที่25 เขาขึ้นมาไว้ให้แหม
โอ้
เอา
ไปเห็น
อ้าว
เกือบ
ซอง
เกือบกับของ
คู่เก่าเลยบ่
กูเข้าแล้ว
ว้าย
<laughs> มันมีซื้อบ่มนะเขียนว่าแสงทอง้บ่มนะ
โอ
โอ้ยประกล้าเอาเนาะเขาประกล้าเอาแล้ว
โอ้
เขาไปแล้ว
เออ
ตั้งว่าเป็น2 งวดพูดอ่ะ
อืม
เกือบน่ะ
เกิดมันน่ะวันที่25ไปว่างั้น เอาขึ้นมาไว้จอดไว้แสดงว่ามองศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบ่ให้เอาไปใส่เนาะมันบ่กล้ารักกัน
เออ มาขึ้นมา มาเห็นมันเกือบเอาเกือบกับของตัว
ไปเห็นรถเอา
เอ้าเพิ่นเอามาให้แล้วเท้าว่าซั่นเติบมาขึ้นแล้วว่าซั่น
นี้ติ
ซื้อเจ้านี่ว่า
<laughs>
เพิ่นก็บ่กล้าเอาคือว่าน่ะเพิ่นลืมไปเพิ่นบ่ได้ตัดเจตนาที่รักดอก
ปาด
เรียนอยู่
เพิ่นก็
เขาเจ้า
ฟ้าวแล้วเพิ่นบอกเลขป้าแล้วเพิ่นสิฟ้าวนะตีนสูบแล้วแล่นเลยจังซี่นะ
เออ เออ <laughs>
ตีนสูบเกือบที่มันเกือบไว้เนาะเพิ่นว่าของ
แต่งวดใด
เออ
เจ้าของแล่นเลยจังซี่นะ
คนมาร่วมงาน
แต่
คนร่วมงานกันหลายจนสิเหยียบตีนกันเนาะ
หลาย ได้เลขกันสิฟ้าวไปหาเออ
ฟ้าวเลย ว่านี่อันเกือบคู่นั่นก็จอดใกล้ๆกันล่ะโตก็บ่กล้าเอาแล้วมันของเจ้าของเนาะ
เออ ครับผม
โอ
ก็บ่กล้าเอาเลยก็สิจอดต้องลองอยู่หั่นตัวเพิ่นก็เห็นมาโอ้นี่เกือบเฮาใส่เกือบเพิ่น
้ เลยใส่อีเปอร์เมื่อ
เออ
ไปตัวเพิ่นทั้งบ่กล้าของเฮาน่ะนะสิว่าจัง
เลขออกอีกสองงวดพุติบัดนี้
สองงวดแหมจังเอางวดวันที่25จังเห็นมาจอดเนี่ย <laughs> โอ
เลขออกอีกสองงวด
้ว่ะ
เราก็สิคิดว่าเพิ่นต้องมา
เกือบก็ขึ้นมาบัดนี้ติ
นี่ล่ะเพิ่นก็ต้องมา
โอ้
เออ
บ่แม่นสิขึ้นสังเวียนแล้วบ่เนาะ
ซั่น
เออ
แต่ว่างวดนี้เว้ย
เออ
มันสิบ่ถูกอยู่บ่บาดว่าเด้ค่อย
เออ
เกือบเขาก็ขึ้นมาแล้วว่าซั่นเงินเฮาสิบ่ได้ขึ้นมาซะบ่หรือมันเสียไปแล้วว่าซั่น
เกือบก็ได้
บ่แน่นี่หาปูเพิ่นเฝ้าอยู่เนาะปู
<laughs>
เพิ่
เพิ่นเฝ้า
เออ
นให้
เด้อ
ไปฮอดขึ้นไปเทิงไปถอยรถจังได๋จะไปเสียดกันเอ้ยบ่เคยเสียดตั้งแต่รถใหญ่รถ10ล้อเนี่ยก็เคยขับมาหมดแล้วแหม
เออ
คือขับแม่นขับดีอยู่แต่
มันคือยังหยังคือยังแนวมาบังหูบังตาไว้นี่แหม
ครับผม
มืดๆไปเลยนะ
อืม
ก็บ่บาดแห้งดอกของเขาก็แตกหน่อยๆเองดอก
ครับผม
ตาไฟท้ายเขาน่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นบังตาเพิ่นอยากให้ออกเพิ่นอยากบอกตัวนี้บ่เลขว่าซั่น
อืม
นี่เอาใช่ไหมเลขเนี่ยสิให้เพิ่นสิวางสิบ่ซั่นดอก 89นี่เพิ่นสิวางสิบ่ส่วนมากมันออกล่างเด้อออกล่างแต่ว่าอยากซื้อบนซื้อล่างก็ซื้อไว้โลดพิมพ์ไว้
อา <laughs> ครับผม
ก็บ่เป็นตาเสียเด้ว่าเฮาสิเน้นตารางก็ถ้ามันออกบนมาก็เสียใจเด้ <laughs>
อืม เออที่ผ่านมาคือ
ที่ผ่านมามันออกตาราง
ออกลาง ครับผม
นั่นล่ะ
อืม
สิเว้าไว้เนาะ FC เฮาทุกคนก็ได้สายบุญ
ครับผม แต่ว่า56นี่สิขึ้นบน
หาบุญ56นี่คือเลขบนอยู่ดอก
ครับผม
เพราะว่าตอนตัวนี้ออกล่างแล้วมันก็สิออกตัวเดียวตัวเนาะ
อืม
ตัวนี้ก็สิเป็นบนแล้วตัวตอนออก
ครับผม
ตอนออกนี่ออกนี่สองตัวนี่
อืม
พอบ่เคยเห็นมันออกจักเที่ยขอมันหลายงวดแล้วบ่ออก
อ๋อ
มางวดนี้ขอแล้วยามมื้อเช้ามาหดน้ำนี่เอ้า คือเลขแท้ว่าซั่นบอกอยู่ดิขออยู่โอ้ยคือบ่ให้เลขให้หวยแหน่งวดนี้วันที่1อันธันวานี่ว่าซั่น
อืม อืม
เลขที่ออกใกล้แล้วเด้ว่าซั่น
แต่ว่าเลข
สัตว์เดี๋ยวไปแล้วมาเห็นโอ้ยเลขหามางามแฮงแต่หานี่ว่าซั่นเดี๋ยวขึ้นเทิงมันเลข6มงกงที่เอ้า
อืม อืม
เลขอยู่นี่ก็หลายตัวอยู่เด้นี่
คือเป็นจังซี่บาดนี่ว่าซั่น บ่เคยเห็นจักเที่ยนี่มันบ่ออกขอหลายงวดแล้วบ่ออกมีออกงวดนี้
ครับ อืมงวดนี้
ออกงวดแรกค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าก็ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เสี่ยงดูค่ะ
ลองเสี่ยงเบิ่ง
ครับผม
ตรงกับเลขช่องของแอดมินนี่แหละ
นั่นล่ะนี่ล่ะ56
อืม
56 65นั่นล่ะเฮาก็กลับกันไว้
ครับผม
ถ้ามันออก
เอา
จังซั่นล่ะ
ก็ขอบคุณขอบ
เอาให้โชคให้หมานทุกคน
สุดท้ายก็ขอบคุณหลายๆครับ
อันอยู่นี่ก็มีอัน
มีได้แล้วก็ ถวายมานำ FC มาให้เพิ่นไปถวายสร้างบุญสร้างกุศลสร้างศาลาปู่ตาช่วยเพิ่นเนี่ย
เออ อืม เออ
นำกันเนาะค่ะเนาะ
ไว้
นำการได้บุญนำการแต่เฮาสาย
ครับผม
หา
บุญ
หาโศกหาลาภพร้อม
คันเฮาทำ
ทำบุญพร้อมเนาะพ่อ
ถือมา
<laughs>
เฮาก็ทำบุญนั่นล่ะมันจัง
เออ
ค่ะ
ได้มันจังอยู่ยงคงกระพันเงินเฮาก็บ่ไปไส
เนาะ เออเออ เออ
อันเฮาได้มามันแพงตัวเพิ่นมันบ่ถูกเด้
เป็นแนว
ครับผม
งวดหลัง
อืม
เฮาก็ต้องบอกจริงๆบอกตรงๆให้เพิ่น
มองบ่เห็นเนาะพ่อ
มองบ่เห็นจะต้มจะตัวกัน
โชคให้หมานทุกคนเนาะ
ให้หมาน เอาจั่งซั่นละ
นะครับผม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณแนวทาง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆทุกคน FC
ตาแสงทองครับ
654ก็มี
เพิ่นแบ่งปันโชคลาภให้เฮากะ
เห็นบ่
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ตัวน้อยๆนี่ไหม
เดี๋ยวก่อนเลย
ตัวน้อยๆนี่ก็มี
นั่น
6
654 เสื้อเลยนะ
654